ครับวันนี้อยู่กับผมช่องวันซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมจะลงคลิปให้ทุกๆวันทุกๆวันตอน 9 โมงเช้านะครับ ก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ นี่นะครับเว็บนี้ถ้าเรากดลิงก์สมัครมานะครับ ก็จะเจอ สักครู่นะครับ ถ้าเรากดลิงก์สมัครมาเราก็จะเจอหน้านี้นะครับ เป็นรับเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับ เคลมเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับ ชื่อเว็บก็ชื่อนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็ถ้าคลิกลิงก์สมัครมาก็จะอยู่หน้านี้นะครับ แล้วกดมาที่คำว่าลงทะเบียนได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บนี่นะครับ เขาให้เราใส่ อีเมลกับรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกทีนึง แล้วก็กด reCAPTCHA ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดเริ่มต้น พอเสร็จปุ๊บ น่าจะมีอีเมลมาให้เรายืนยันด้วยนะครับ เข้าไปดูในกล่องอีเมลเราด้วยนะครับ ก็แอดได้สมัครไว้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยนะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็เข้ามาข้างในเว็บแล้วนะครับ แอดก็เพิ่งสมัครมาเลยนะครับ ก็ พอสมัครมา ในมือถือก็จะเด้งขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นกรอบประมาณนี้ ก็ ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC เลยนะครับพอกดเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บ วิธีแรกเราก็กดมาตรงที่3แถบด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูตรง choice อันนี้นะครับ ก็วิธีการทำงาน ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันไปทีละอันละอันเลยนะครับ ก็อันนี้คือความสำเร็จ ความสำเร็จอันนี้ก็คือ ทำการเคลม หรือว่า faucet อ่ะ60 ครั้งนะครับ ก็จะได้300 เหรียญไปเลยนะครับ ก็ได้ Energy ไปอีก 5 นะครับ ก็ลองมาทำกันดูได้นะครับ ตอนนี้แอดยังทำไม่ถึง แล้วก็ทำ short link 5 short link แล้วก็ได้ 500 นะครับ 500 เหรียญ ก็ได้ Energy ประมาณ 5 นะครับ ก็มาดูอันที่ 2 กันเลยนะครับ อันที่ 2 ก็อันนี้ Faucet นี่นะครับ Faucet อันนี้ก็คือเคลมทุกๆ 1 นาทีนะครับ จะได้จำนวน 100 เหรียญ การเคลม 1 วันก็จะได้ 10,000 นะครับ 10,000 ครั้งต่อวันนะครับ ก็ได้เยอะมากนะครับ เว็บนี้ได้เยอะจริงๆ ก็เดี๋ยวมาลองดูวิธีการเคลม ก็เราก็เลี้ยงจากตรงนี้ไปเลยนะครับ เลี้ยงจากซ้ายไปหาขวานะครับ M A T แล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเด้งขึ้นประมาณนี้นะครับ ให้เราเลือกรถยนต์ รถยนต์ รถยนต์นะครับ พอเสร็จปุ๊บเรากดตรวจสอบ พอเสร็จปุ๊บเรากดมารับรางวัลข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ตรงสีม่วงๆนะครับ พอเสร็จปุ๊บ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคได้มาแล้วนะครับ100เหรียญ แล้วกดตกลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็อีก1นาทีมารับอีกทีนึงนะครับ ทุกๆ1นาที ก็จะได้ 10,000 ครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 9,999 ครั้งนะครับ ก็มาทำกันได้วันหนึ่ง ก็คือถ้าเคลมได้ทีละ100 10,000 ครั้งก็ได้ 10,000 เหรียญนะครับ ถ้าเพราะ1ครั้งก็คือได้100เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงก๊อกน้ำอัตโนมัติตรงนี้คือ Auto Faucet เนี่ยนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้จะใช้ Energy ในการทำนะครับ ก็ จะมาในเร็วๆนี้นะครับ นี่อันนี้จะมาในเร็วๆนี้ ก็เดี๋ยวรอเว็บเขาอัปเดตเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงอันนี้ short link นะครับ ลิงก์สั้นตรงนี้ เราก็เลื่อนลงมาแล้วเราก็ดูนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราดูอันนี้คือ1ครั้งนะครับ เราจะได้ 99 เหรียญนะครับ แล้วก็พลังงานอีก3พลังงาน ถ้าเราจะทำแล้วกดคำว่าไปได้เลยนะครับ ก็มีให้ทำของแอดมีให้ทำวันนี้คือ 13 แต่ละวันจะไม่เท่ากันนะครับ ของแอดมีให้ทำอยู่ 13 แล้วนี่คือ PTC คือดูโฆษณานะครับ เรากดเข้าไปเลย PTC วันนี้แอดมี1โฆษณานะครับ ถ้าทำแอดก็จะได้ 80 เหรียญ ใช้เวลาประมาณ 10 วินาทีเดี๋ยวแอดลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ เรากดคำว่าไปได้เลย นี่นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ นี่นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่า รอให้ครบนะครับ แต่ถ้าขึ้นเป็นอย่างอื่นกดออกได้เลยนะครับ จะเป็นโฆษณา พอเราดูครบเสร็จปุ๊บเรากด reCAPTCHA ตรงนี้ได้เลย พอเสร็จปุ๊บเขาบอกให้เราหาเครื่องบินนะครับ เราก็ติ๊กไปเลย โอเค เสร็จปุ๊บเรากดต่อไปแล้วก็เครื่องบินเหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วกดต่อไปได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเรากดตรวจสอบก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ เป็นของเว็บเขานะครับ เราก็ กดกากบาทออกไปได้เลย ก็ได้รับมาแล้วนะครับ 80 เหรียญ แล้วกดตกลงไปเลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บเรามาดูอันนี้ก็คือเสี่ยงโชคตรงนี้ถ้าใคร อยากลองก็มาลองกันดูนะครับ สายเสี่ยงโชค แล้วตรงนี้ก็คือการลงโฆษณา อันนี้คือเงินฝากแต่แอดไม่แนะนำนะครับ เพราะไม่รู้ว่าเว็บนี้เขาจะไปตอนไหนนะครับ แล้วก็บัญชีเราแล้วก็คือประวัติการถอนนะครับ ก็เว็บถ้าเว็บเคมีครับ ส่วนมากไม่ค่อยแน่นอนนะครับ ส่วนมากก็ บางเว็บก็อยู่นาน บางเว็บก็ไปไวนะครับ แล้วแต่ แอดมินของเขานะครับ ก็ เรามาดูตรงที่แผงควบคุมตรงนี้ ของแอดก็จะได้มา 180 เหรียญแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ อย่าลืมมาทำตรงนี้ทำได้ 10,000 ครั้งต่อวันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็มาลองทำกันดูได้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีตอนนี้ของแอดพร้อมแล้ว เดี๋ยวแอดมาทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ 1 ก็คือ 1 7 2 นะครับ แล้วกด reCAPTCHA ตรงนี้ไปได้เลย เขาบอกให้เราหารูปรถไฟ รถไฟก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เสร็จแล้วกดตรวจสอบไปได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเรากดเคลมตรงนี้ไปได้เลย พอเคลมเสร็จปุ๊บก็รอสักครู่ครับแอดก็ได้มาอีก100เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการถอนกันนะครับ ก็วิธีการถอนก็คือถอนได้เหรียญเดียวนะครับเหรียญเดียวเลยคือ Litecoin 1เหรียญเราจะได้1ซาโตชิเลยนะครับก็คือถ้าเรามี 1,000 เหรียญแล้วก็ได้ 1,000 ซาโตชิเลยนะครับ ก็วิธีการถอนก็คือถอนเข้า Faucet Pay เท่านั้นนะครับ คือการถอนเข้า Faucet Pay อย่างเดียวก็เอาลิงก์กระเป๋าของ Faucet Pay เรามาใส่นะครับแล้วก็เข้ามาใน Faucet Pay นะครับ ก็เข้ามาที่คำว่าเงินฝากได้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บ ตรงคำว่า Deposit ตรงนี้นะครับเสร็จเราก็เลื่อนมาหา Litecoin อันนี้นะครับ Litecoin เสร็จปุ๊บเราก็เช็ค3ตัวหน้าให้ดีนะครับ แล้วกด Copy ไปเลยแล้วกลับมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็กดวางไปได้เลยนะครับนี่แล้วก็เช็ค3ตัวหน้าแล้วก็3ตัวท้ายให้ดีนะครับ ก็แอดจะถอนจำนวน280เหรียญก็คือจะได้280ซาโตชินะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีขั้นต่ำหรือเปล่าแล้วกดคำว่าถอนไปได้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บ โอเคเขาบอกว่า ส่ง280ซาโตชิไปยังบัญชีของคุณแล้วก็กดตกลงไปได้เลยนะครับแล้วเราก็ไปดูว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้ากระเป๋าแล้วก็เข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ก็ลองเช็คกันดูนะครับว่าเหรียญเข้าหรือยังก็เข้ามาแล้วนะครับ280ซาโตชิ LTC นะครับก็เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ รีบๆมาทำกันนะครับก็ แอดก็มีแนะนำเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแอดด้วยนะครับ ถ้าใครยังสมัครกระเป๋า Faucet Pay ไม่เป็นคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับเพราะแอดอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับ ก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ